ผมก็ เทิดทูนแล้วก็ รู้สึกว่ามียึดมั่นกตัญญูต่อสถาบันอย่างมาก และผมเติบโตมาได้เนี่ย ก็เพราะว่า Siriraj แล้วก็อยู่ Siriraj มาตั้งแต่ เป็นนักเรียนแพทย์ เป็น intern เป็น resident เป็นอาจารย์อะไรเนี่ยจบแล้วก็ยังอยู่ Siriraj อยู่ ก็ยัง มีความภาคภูมิใจที่ว่า ได้เกิดเป็นลูก Siriraj แล้วก็คิดว่า Siriraj สอนอะไรหลายอย่าง โดยเฉพาะเรื่อง การยึดมั่นในระบบอาวุโสเนี่ย เป็นสิ่งที่ ภาคภูมิใจมากและคิดว่า Siriraj ก็คงจะเจริญรุ่งเรือง เดี๋ยวนี้ทางด้านวิชาการก็คอยติดตามว่า Siriraj ไปทางไหน ก็เพราะว่า Siriraj นี่ก็ก้าวไปไกลก้าวไปไกลมากๆและคงจะไปมากตลอดไป อันนี้ก็คงเป็นเพราะว่า ได้ผู้ บริหารที่ดี ได้ อาจารย์ได้ นักศึกษาแพทย์ที่ดีตลอดจนบุคลากรต่างๆเนี่ยทำให้ Siriraj ได้ก้าวหน้าไปไกล เรียกว่า เป็น step เกือบจะทุกปีมั่งที่ติดตามอยู่ ขอให้ทุกคนปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เพราะว่า เคยฟังคนพูดนะ อย่ารอ อย่ารอถึงพรุ่งนี้ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ถ้ารอไปถึงพรุ่งนี้ก็สายเสียแล้ว ดูแลคนไข้เหมือน ญาติพี่น้องเรา เดี๋ยวนี้เท่าที่สังเกตอย่างหนึ่งคือว่า เวลาเรามีคนไข้เนี่ย เราไม่ค่อยได้พูดจากับคนไข้อาจจะเป็นเพราะว่า จำนวนคนไข้มันเยอะหรืออะไรเนี่ยเพราะงั้นความสัมพันธ์กับคนไข้ กับญาติเนี่ย มันอาจจะน้อยไป เพราะงั้นเราก็ต้องพยายามพูดคุย แล้วก็ให้ take care เขาเหมือนญาติเรา ก็จะทำให้งานของเราเนี่ยเจริญก้าวหน้าไปนะ